เอาละฮะตอนนี้รัวๆกันไปเลยเอาละครับผมคูณ2คูณ4 6 8คูณ12ไปเลยครับผมฟรีเหลืออีก8จัดกันไปรัวๆรัวๆโอ้โห คูณ22อีกจัดมาฟรีมา1ฟรี
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมแมวครับผมจัดทุนไปฮะ540เดี๋ยวนี้เราจะมาจัดกันสักตาละ10นะฮะแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติงหูติงแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับไปกันเลยดีครับผมโอ้โหวันนี้ฮะพี่แมวของเราจัดคิงมาก่อนเลยฮะคิงมาก่อน10มาหรือเปล่าฟรีมา1มา2ฟรีมา1มา2กองมา4มา5โอ้โหแล้วทีนี้ไปเลยครับห่อสาหร่ายมาแซลมอนก็มีเอาแล้วครับผมพัดก็มาจัดไปอย่างนี้ฟรีมา1มา2ฟรีมา1มา2กองมา3โอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้ไปดิครับพี่แมวของเราจัดมาคูณ2คูณ4โอ้โหแซลมอนมาหรือเปล่าแซลมอนไม่มาครับผมจัดมาอย่างนี้ฮะเอาแล้วครับผมตอนนี้มาฟรีมา1กองมา1โอ้โหแมวมากองมาคิวมาโอ้โห เอาแล้วฮะตอนนี้ไปดิครับพัดมาหรือเปล่าพัดไม่มาฮะฟรีมา1ก่อนกองมา3กองมา3จัดไปฟรีมา1กองมา3คิงก็มาเอก็มีเอาแล้วผมจัดมาอย่างนี้ฟรีมา1หรือเปล่าไม่มาผมจัดมาอย่างนี้โอ้โหแล้วนะฟรีมากองมาจัดกันไปรัวๆโอ้โหห่อสาหร่ายมาคูณ4คูณ6คูณ8กันไปเลย 80.00 โอ้โหแล้วเจ้าแมวมาอีกจัดไปคูณ10 500.00 ไปเลยครับ J มาบวก Y โอ้โห 600.00 ไปเลยครับ Q มาบวก A บวกพัดไปเลยครับ21 5 2 5 2คูณ12โอ้โห Y มาอีกจัดไปคูณ14 Y บวก J 2 2 4 17 ก็มา2 3 8 ก็มีเอาแล้วตอนนี้ไปครับแซลมอนบวก Y โอ้โหตอง6หรือเปล่าแหมไม่ใช่6 6 5ครับผมจัดไปอย่างนี้ฮะ84ก็มา91ก็มีคูณ14โอ้โหรัวๆไปนะฮะตอนนี้จัดกันไปตึงๆเลยครับผม เอาแล้วฮะตอนนี้ไปครับผมต่อเนื่องกันไปรัวๆยาวๆแล้วครับผมโอ้โห200ไปแล้วฮะ200ไปแล้ว300ไปแล้วครับผม300ไปแล้วฮะ300ไปแล้ว400หรือเปล่า400หรือเปล่าครับผมโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปครับจัดหนักจัดเต็มจัดตึงโอ้โห400ไปแล้ว47 48 49 500แล้วครับผมเอาแล้วตอนนี้รัวๆกันไปเลยครับผมรัวๆกันไปเลยครับผมโอ้โหจัดไป600ไปแล้วฮะโอ้โหสาวถ้ำของเราโอ้ย แล้วครับผมแหมสาวของเรานะครับผมจัดมาอย่างนี้ฮะไปแล้วครับผม เจ้าแมวของเรานะจัดมาอย่างนี้ครับผมสาวหายเลยครับผมตอนนี้จัดกันไปฮะเอาละฮะไปครับต่อเนื่องกันไปยาวๆเลยครับผมโอ้โห 80เลยครับผมตาละ80หรือ60 60พอครับผมจัดมาอย่างนี้ฮะเอาแล้วครับผมไปนะฮะตอนนี้10มา10มาหรือเปล่า10มาไหม10ไม่มาไปแล้วยาวๆ A มา A มาหรือเปล่าพัดมาก่อนเลยไหมฮะพัดไม่มาครับผมจัดไปอย่างนี้ฟรีมา1ฟรีมา1โอ้โหแล้วตอนนี้ไป king มา king มาไหมกองมาก่อนเลยกองมาโอ้โห J ก็มา Q ก็มีตอนนี้รัวๆกันไปแล้วโอ้โหแล้ว Y มาบวก10ไปก่อนเลย Y มาบวก10โอ้โห 48.00 โอ้โหฟรีมา1มา2ฟรีมา1มา2มา3มา3จัดไปมา4โอ้โห600 700 1,100แล้วครับผม 1,200 1,400 1,488จัดกันไปอย่างนี้ครับผมโอ้โห เจ้าแมวของเราจัดมาโอ้โหฟรี5ไปเลยครับผมฟรี5ฟรี4โอ้โหจัดไปฟรี10ดีครับผมเอาละฮะตอนนี้รัวๆกันไปเลยเอาละครับผมคูณ2คูณ4 6 8คูณ12ไปเลยครับผมฟรีเหลืออีก8จัดกันไปรัวๆรัวๆโอ้โห คูณ22อีกจัดมาฟรีมา1ฟรีมา1 J มา J มา198 198 Y บวกฟรี3ฟรี3 5,400โอ้โห 5,400จัดมาอย่างนี้โอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปดิครับรัวๆกันไปเลยฮะรัวๆกันไปเลยครับผมโอ้โห24คูณ24ไปก่อนห่อสาลายมา864 864 J บวก Q 432 432โอ้โห เอาแล้วตอนนี้ 1,200 1,200คูณ24ไปก่อนฟรีเหลืออีก4จัดไปอย่างนี้รัวๆเลยครับผม J มา J มา144 144เอาแล้วฮะตอนนี้ไปดิครับ3คูณ32ไปก่อนคูณ32โอ้โห34ก็มีฟรีเหลืออีก1เอาแล้วครับผมฟรีครั้งสุดท้ายของเราจัดมาห่อสาลายห่อสาลาย 2,500 2,500เอาแล้วผม 3,300ไปเลยครับผมจัดมาอย่างนี้ฮะโอ้โห เอาแล้วผม10,200ไปเลยครับผม 10,200ฮะโอ้โห สำหรับวันนี้นะฮะจัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะครับผมโอ้โหบวกมานะ 60,000ครับผมถ้าชอบนะฮะอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจครับผมนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะตึงจัดจัดจัดตึงๆนะครับผมโอ้โหบวกมานะฮะ เน้นอีกทีครับผม 60,672นะโอ้โห 60,000 โอ้โห 60,000แล้ว 6,000 6,000นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ